เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกอยู่นะครับผมก็จะมาบอกสิทธิพิเศษดังนี้เลยนะครับผมสิทธิพิเศษคือสามารถโหลดเกมได้ไม่อั้นเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าทางด้านแอดมินนะครับจะแจก 1,000 point สำหรับโหลดเกมนะครับแล้วก็เกมขั้นต่ำก็อยู่ที่ 10 บาท แล้วก็ถ้า point หมดนะครับผมสามารถขอแอดมินได้เลยนะครับผมอันที่ 2 ก็คือได้เข้ากลุ่มไลน์นะครับสามารถคุยเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็สอบถามเรื่องเกมอะไรต่างๆนานาหรือว่ามีปัญหาสามารถสอบถามแอดมินได้หมดเลยนะครับจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นั่นเองนะครับผมก็แนะนำให้สมัครสมาชิกไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าเข้ามาในเว็บไซต์ของช่องได้เลยนะครับผมจะมีปุ่มให้สมัครสมาชิกอยู่นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถไปดูคลิปได้เลยครับผม
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม stickwarlegacy นั่นเองนะครับผมเป็นเวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเป็นเวอร์ชัน2025.1.227 นั่นเองนะครับตอนนี้ยังเป็น 25 อยู่นะ เพราะว่าเขาเพิ่งอัพมาเมื่อ เท่าไหร่อ่ะ นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่ามันเป็นอัปเดตใหม่นะครับ227 นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น mod ของทางด้านของ Get Mod APK นะครับผมตัวนี้จะแปลกใหม่หน่อยนะครับ ก็อาจจะไม่มีไม่เยอะนะครับผมจะมีอันที่จำเป็นเท่านั้นนั่นก็คือ Unlimited Gem นะครับหรือว่าทางด้านของเพชรนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมเพชรเยอะมากๆเลยนะครับ เราสามารถซื้อได้นะครับนี่ปึ๊บ ซื้อมาก่อนเลยนะครับผมสำหรับ ดาบ ไฟของเรานะครับผม ปับ เปิบนะครับนี่ตรงนี้ ถือว่าจึ้งนะครับ โอเคแล้วก็อันต่อไปนะครับผมสำหรับการ mending นะครับสำหรับ Go นะครับผมเขาบอกว่าเพิ่มการขุดเหมืองแร่เพิ่มเงินในการขุดเหมืองแร่นะครับก็เอาไว้ใช้ในการเล่นด่านนะครับผม นะแล้วก็มี high damage level นะครับผมก็คือ damage ตัวละครเราจะเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ นะแล้วก็ free shopping นะครับสามารถ ซื้อไอ้พวกนี้ได้นะครับสำหรับของต่างๆนานาอุ้ยอันนี้ของใหม่เปล่า อุ้ยของใหม่ อู้เห็นไหมพอซื้อปุ๊บได้ 4,000 เลยนะครับผมอันนี้ก็คือข้อดี ของ free shopping นะครับ ซื้อปุ๊บได้ 4,000 ปั๊บเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปกดอะไรเยอะแยะมากมายเห็นไหมนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า ของใหม่นะครับของใหม่ อ่ะซื้อของเก่าไปด้วยนะครับซื้อปุ๊บได้ 4,000 ปั๊บเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำเปิดให้หมดเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะครับผมว่าจะใช้ อะไรได้มั่งนะครับนี่มีแค่4อันนะครับแต่ว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมไปเล่นด่านยากมากเลยแล้วกันนะครับผม มาครับโอเค เอาเลยครับมาดูกันสักนิดนึงว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลยนะครับHigh Damage การขุดแร่เดี๋ยวดูแร่นิดนึงอุ้ยทำไมวิ่งเร็วจังโอ้โห ส่งทีได้เป็น 4,000 <laughs> ส่งทีได้ 4,000 นะผู้ชมโอ้โหอันนี้ก็คือเดี๋ยวนะมันไม่มีโหมดวิ่งเร็วด้วยนะแต่ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะเนี่ย อันนี้คือแค่4ปุ่มนะครับคือแค่4ปุ่ม โอ้ว่า มันวิ่งเร็วขนาดนั้นแล้วก็โอ้โหขุดทีได้ 4,000 ถามจริง อันนี้คือสุดมากนะครับอันนี้คือสุดจัด สุดจัดประหลัดบอก เดี๋ยวฝึกสัก50คน แล้วมันก็วิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยนะลองโจมตีดิ ตุ้งปังโป้ง ดูฮะเป็นไง ผมว่ามันน่าจะตีไม่โดนฐานนะตรงนี้ ลองปิดดิ ปิดก็เหมือนเดิมนะครับสงสัยเขาตั้งค่ามาไว้อยู่แล้วนะครับผม คิดว่าเขาน่าจะตั้งค่าเกมมาไว้อยู่แล้วนะครับให้มันวิ่งเร็วนะแล้วมันจะตีฐานโดนกี่โมง ผมว่ามันตีน่าจะตีฐานไม่โดนละแล้วก็เลือดไม่ลดด้วยนะครับผม ถามจริงแล้วผมจะชนะยังไงอ่ะ แล้วผมจะชนะยังไงครับจังหวะนี้ <laughs> อย่างฮาเลยครับเวอร์ชันนี้ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงต่อเลยครับมันชนะยังไงก็ไม่รู้นะตรงนี้ก็คือ ฐานมันตีไม่โดนนะครับ มันตีฐานไม่โดนทำไง เจริญละ อาจจะลองให้เขาออกมาก่อนแล้วก็วิ่งไปปึ๊บ ตีโดนอยู่นะโอเค โอเคผมว่ามันน่าจะต้อง ไอ้นี่นิดนึงนะครับเขาเรียกว่า เล่นเหลี่ยมนิดนึงนะครับผม ต้องรอให้เขาออกมากันบ้านก่อนแล้วก็เข้าไปตีนะครับโหตีที่เป็นหมื่นนะ สงสัยเขาน่าจะปรับเกมมาไว้อยู่แล้วนะครับให้มัน วิ่งเร็วแล้วก็ ทางด้านของ damage เยอะนะโอ้โห เดี๋ยวนะทำไมอัพเต็มมาให้เลยอ่ะผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ อันนี้คืออัพเต็มมาให้อยู่แล้วหรือยังไง อันนี้ไม่แน่ใจครับลองไปเล่นกันอีกรอบหนึ่งครับ ตาที่สอง โอเคครับนะก็หลังจากที่ผมได้เล่นมาสักตาสองตาแล้วนะครับผมก็แนะนำเวลาเข้าด่านนะครับให้ปิด เมนูตรงนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เกมบั๊กนะครับแล้วก็โหลดนานมากๆเลยนะผมแนะนำให้ปิดก่อนที่จะเล่นนะครับผมปิดก่อนที่จะ เข้าด่านนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองดูดีว่า พอไม่เปิดแล้ว มันจะไอ้นี่หรือเปล่า ทองเราจะเยอะหรือเปล่า โอเคทองเราก็ปกตินะครับงั้นเราเปิด mending แต่ไม่เปิด high damage แล้วกัน อ่ะเปิดเลยแล้วกันนะ เพื่อที่จะไม่ให้ <laughs> ดู ปั๊บ เรียบร้อยปั๊บโอ้โหโอเคถือว่าจึ้งนะตรงนี้ ไปอ่ะ เดี๋ยวเรียกธนูมาเยอะๆนะครับ โอ้โห อันนี้คือ สุดๆแล้วนะผมว่า โอเคครับไปเลยพลธนูวิ่งเร็ว อ้าวทำไมธนูวิ่งช้าล่ะ หรือว่าจะวิ่งเร็วแค่ ตัวขับแมน ลองดูปัก โอเคน่าจะวิ่งเร็วแค่ตัวขับแมนนะ อันนี้น่าจะวิ่งช้านะครับ ประมาณนี้นะก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับมองไม่ค่อยชัดนะครับผมก็อาจจะให้รู้เอาไว้ว่า ผมเบลอไว้นั่นเองนะครับผม นะเพราะว่าเกมนี้มันชอบติดเหลืองนะเพราะว่ามันมีฉากการต่อสู้การอะไรนะครับผมก็ เบลอไว้จะปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวลองเล่นไปดูก่อนนะครับผมว่าจะมีบั๊กอะไรหรือเปล่านะ ก็ค่ายนี้ก็ค่อนข้างดีนะทำมาหลายเกมเลยนะครับสำหรับ Get Mod APK นะครับผมก็ใช้อันนี้ในการโหลดตลอดนะ ลองไป โหลดเล่นกันดูได้นะครับผมสำหรับ เกม Stick War Legacy นะครับ นี่ดู เหมืองทองนี่ไป 400,000 แล้วนะ โคตรเยอะนะครับผม ไป 400,000 แล้วแล้วก็ทำการเรียกตัวธนูออกมาเยอะแยะมากมาย Archer Can ได้แคนธนูมาละ สำหรับ Achievement ครับ นี่ โอ้โหแต่ว่าเขาก็จะเกิดมาไม่ทันเรานะ เดี๋ยวลองปิดสิ ลองปิดสิ จะปิดได้หรือเปล่าปิดไม่ได้นะครับเปิดแล้วเปิดเลยนะเห็นไหม ก็คือ เขาขุดมาเราก็จะได้ 4,000 อุ้ยแต่ High Damage นี่หายป่ะ High Damage นี่หายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทองอะลองดูทองดิ ทองจะหายไหมครับ ทองหายว่ะท่านผู้ชมครับโอเค แต่ว่าปิดก็คือได้เหมือนกันเปิดก็คือได้เหมือนกันอุ้ยไหนลองเรียกอันนี้มาดิผมไม่เคยเรียกเลย อ้าวชนะแหละ นี่ไม่เคยเรียกซอมบี้เลยอ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวอัปเกรดไปก่อน ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมให้เราทำการปิดก่อนนะแล้วค่อยเล่นด่านนะครับถ้าไม่งั้นมันจะค้างนะครับผมมันจะโหลดนานมากๆเลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย อยากให้ทำเกมอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ผมจะเรียกธนูแล้วก็นักดาบออกมา นักดาบฉันไปไหน ทำไมผมเรียกไม่ได้วะ อ๋อเขาบอกให้ไอ้นี่ไง ปึ้ง มาเลยครับโอ้โหวิ่งโคตรเร็วนะครับจังหวะนี้ ไปเลยครับบุกฐานฝั่งศัตรูโอ้โหปัก มาแล้วครับ โอ้โหชนะเลย <laughs> มันวิ่งไปตีฐานก่อนเลยเนี่ย